ขออีกทีพี่ขออีกที
เต็มที่เต็มที่
มีแซลมอนซาซิมิไหมครับ
มีครับ
งั้นผมขอ10ที่ได้ไหมครับ
10ที่
ครับ
10เฮียพีท
สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกครับ
โอ้โห
พีทหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
พี่หันมาทางนี้ได้ไหมเนี่ยจริงๆนะ
อันนี้ทุกวันนี้เนี่ยครับผมพยายามทำหน้าตาขี้เหร่สุดแล้วนะครับ
โอ้
นี่แล้ววันนี้เนี่ยครับเราก็วาร์ปมาที่ร้านนี้ครับเรามีแผนในการที่จะไปแกล้งเพื่อน
เพื่อนผมพี่ติ๊กเหรอ
เป็นเพื่อนพี่เองเขาเปิดร้าน
อ๋อ
แล้วก็ร้านเขาเนี่ยเป็นร้านสไตล์อาหารญี่ปุ่น
อ๋อเพื่อนพี่ติ๊กชื่อ
ครับผม ชื่อพี่ป๊อกครับ
อ๋อพี่ป๊อก
พี่ป๊อก
แล้วร้านนี้ชื่ออะไรต้องบอกไว้ก่อน
ร้านชื่อร้าน Double Fish
ปลาคู่อ่ะพี่
ปลาคู่
อ๋อ
Double Fish
อ๋อร้าน Double Fish แล้วพี่ป๊อกเขาจะไม่รู้อ่ะพี่ว่าแบบไม่รู้จักเขาดูโซเชียลอย่างนี้หรือเปล่า
คือจะบอกว่าพี่ป๊อกเนี่ยเขาค่อนข้างจะหัวโบราณ YouTube อะไรเขาไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะละครปกติแกก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้วกระจกตัวเองยังไม่ค่อยได้ดูเลย
อ๋อ ทำงานอย่างเดียว คือเขาไม่ได้ส่องตัวเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคือพี่นัดเขามาแต่เขายังไม่ได้มา
ยังไม่มา
ถ้ายังไม่ได้มาปุ๊บผมว่าเราไปเซ็ตกล้องก่อน
ได้
แล้วผมพาเดินไปดูพี่
ต้องมีเซตนะโอเค
ได้พี่
อ๋อนี่พี่ป๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีฮะพี่ป๊อก
นี่ พี่ป๊อกนี่พีทนี่พี่ป๊อก
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนผมครับพี่ป๊อกเรียนจบจากต่างประเทศมาพี่
ครับ
เรียนที่ไหนครับ
ผมเรียนจบอังกฤษครับ ที่อังกฤษสั่งของได้ไหมพี่
อ๋อ
ครับผม
พี่ติ๊กหิวยังพี่
หิวแล้วพี่ป๊อก
นี่ยังไม่ได้ดูเมนูอะไรเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ดูเมนูเลยครับรอเจ้าของร้านเนี่ยครับพี่ป๊อกก็เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนมาพี่ไม่ต้องเลี้ยงอะไรผมหรอกเดี๋ยวผมจ่ายเองพี่ผมอยากเลี้ยงน้องเขา
เต็มที่เลยครับ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อพี่ป๊อกเลี้ยงเหรอ เฮ้ยผมเกรงใจอะพี่
พี่ป๊อก ผมถ้าเกิดพี่พูดว่าเต็มที่ผมเต็มที่จริงๆนะ
หารกันได้ไหมพี่
เต็มที่ครับ
จริงนะ
จริงนานๆโหนานๆ
ขออีกทีพี่ขออีกที
เต็มที่เต็มที่
หารไหมพี่ผมก็เพิ่งกลับมา
ตรวจอาหารด้วยครับ
เฮ้ยมากินร้านนี้เนี่ยแน่นเต็ม
ได้อะพี่
หมายถึงโต๊ะกับเก้าอี้
แต่ผม เอาแซลมอนสัก6 คำก่อนครับ
ครับผมอ๋อเป็นปลาช่อนลุยสวนครับ
เอาอาหารญี่ปุ่นพี่
อ๋อ
เอาเผื่ออิวโกะมาสัก2 คำก็ได้ครับครับผมแล้วก็แซลมอน6 คำ ไม่สั่งให้พี่ติ๊กหน่อย
พี่ป๊อกเอาผมกินอะไรดีพี่
เดี๋ยวผมไปดูให้แล้วกันครับว่ามี
โอเค
จัดให้หน่อยนะพี่นะ
ได้เลยครับ
ผมกินได้หมดเลยพี่
โอ้ยนะ โอ้น่าทานมาก พี่ป๊อกครับ ผมขอแซลมอนอีก6 คำได้ไหมครับได้ครับพี่
ไอ้บ๊อกงงนะ ไอ้6 คำที่มึงสั่งมันยังกินไม่หมดเลย
ทำไมสั่งเร็วจัง โอ้มาแล้วพี่
อะไรอ่ะ
ไข่ปลาแซลมอนครับ
อ๋อ
อิกุระครับ
โอเคครับ
ผมทานแล้วนะฮะพี่
ครับผมเอาเลยฮะ
พี่ป๊อกครับ ผมขออิกุระอีกสองจานได้ไหมครับพี่
2 4คำใช่ไหม4คำใช่ไหม
อีก4 คำครับครับ
โอเคได้ครับ
เราก็อยากจะรู้ว่า ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เนี่ยเมืองไทยมันเป็นยังไงมันต่างจากที่นู่นไหมผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
คือจริงๆอยู่แถวๆเนี้ยแถวราชพฤกษ์ครับร้านอาหารญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะตัวผมก็อย่างที่บอกผมทำดนตรีครับผมชอบดนตรีชอบมายากลอย่างเงี้ยผมก็เลยเอาสองอย่างนี้มาอยู่ในร้านด้วย
เดี๋ยวอยากเห็นเหมือนกันนะเอ้ยผมอยากเห็นนะพี่
อยากดูไหมอยากดูไหม ครับผม
ก็เล่น close up แบบนั่งเล่นที่โต๊ะอย่างเงี้ยครับ
อยากเห็น
ครับ
ผมจะดูว่าผมอยู่ต่อหน้าเขาเนี่ยเขาผมจะจับเขาได้ไหมโอ้ยขอบคุณมาก
อ๋อ
ครับ
ครับพี่ โหพี่เลี้ยงดีจังฮะ พูดจริงแซลมอนอีกูระอะไรพวกนี้พี่เอามาได้เลยนะครับผมเอาสักอีกสัก
พอดี
4-5 จานก็ได้ครับพี่
แซลมอนกับอิกุระรวมเหมือนเดิม
ก็ได้ครับเอาอย่างละ4 จานก็ได้ครับ
อย่างละสี่มีอะไรเยอะ
โอ้ดีใจนะได้กินของดีๆพี่ติ๊ก
อืมอืม
ชอบโฟกาไหมครับ
โฟกาเอามาสักลองสักที่ก็ได้นะครับพี่
ขอบคุณค่ะ พอดีแบบไม่ได้ทานมื้อเช้ามาค่ะ หิวนิดนึง นี่ร้านนี้เขามีทั้งโฟกาวทั้ง background ด้วยนะ
โฟกา
อ๋อ
ถ้าเป็นเนื้อวากิวชอบไหมครับ
โอ้ยดีเลยฮะ เนื้อวากิวเลยครับพี่
เป็นเอาเป็นซูชิ
ได้ครับ พี่ป๊อกครับขอเอ็นกาวะให้2 จานครับ ครับผมเป็นซูชิครับครับ2 จานครับพี่ป๊อกครับขออิกุระอีก2 จานด้วยครับ
อิกุระ
ครับ
พี่ป๊อกครับผมขอปลาไหลพี่
พี่ป๊อกครับ เอาอูนิด้วยครับ
ได้ครับ
เอาสัก10 คำก็ได้ครับพี่
10 คำ10 คำ
ครับพี่
โอเค
พี่ป๊อกครับขออย่างนี้สัก2 จานได้ไหมครับ
อันนี้เลยใช่ไหม
เอาอย่างนี้เลยครับสัก2 จานก็ได้ครับ พี่อร่อยจริงๆนะ
อยากดูมายากลไหมครับ
เออจริงมาฮะ
เข้ามาพอดี
ดีดีฮะ
ผมก็เห็นนั่งอยู่ในร้าน
นั่งซ้อมอยู่
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้นั่งกินจนอิ่ม
อ๋อเลยครับไหนนี่
เป็นนักมายากลผมก็เป็นลูกค้าพี่
กินเยอะไปหน่อยเท่าทีเท่าที
ฮะ
เสกขวดหายให้พี่ติ๊กเป็นนักมายากลแทน
มีขวด เอาได้พี่ติ๊ก
ครับผม
สวมบท
แต่พี่ติ๊กต้องช่วยผมนะ
ได้เลยได้เลย
เสกขวดหายครับ
ครับ
พี่ติ๊กดีดนิ้วครั้งหนึ่งขวดจะหาย
พี่ติ๊กลองดีดนิ้วครั้งหนึ่ง
นะ นี่ไงถืออยู่นี่ไง
พี่ดีดอีกครั้งก่อนครับ ขวดกลับมาแล้ว
เฮ้ย
แต่เป็นขวด
อ่ะงงสงสัยมันไม่
อ่าฮะ
work สงสัยมันไม่ work
แน่
แม่
แน่
comedy อย่างเงี้ย
เออมันมีอะไรเพลิน
อ๋อมีมายากลมา
ก็มาเล่นเนี่ยมันก็แบบสนุกดีครับ
ส่วนมากนี่เขาเล่น
ครับ
ตามโต๊ะอะหรือว่า
ทำโต๊ะครับ
เหรอ
แล้วแต่งานครับ
ก็คือแบบ
อ๋อ เออ
กินเยอะก็ไม่ดี
ครับ
เขาก็เล่นต่อหน้าเรานะพี่
ก็อย่าเล่นบ่อยครับเพราะมันไม่ไหว
ครับ อ่า
เดี๋ยวโดนจับได้
ใช่ครับมันจะโดนจับได้ ถ้าเล่นเรื่อยๆนี่ตาย
เฮ้ย
มันจะไม่หมดครับ
เออ ดีฮะ
อ่าฮะครับ
อุ้ยเจ๋งอ่ะ พี่ปอกครับ
ครับ
มีแซลมอนซาซิมิไหมครับ
มีครับ
งั้นผมขอ10ที่ได้ไหมครับ
10ที่
ครับ
10ที่
10ที่ครับ
50ชิ้น
ครับ10ที่แซลมอนซาซิมิครับ
โอ้โห ป๊อกเป็นไงพี่ โอเคไหม
โอเคครับก็กำลังสั่งเขาอยู่ครับ
ครับผม โอเคผมว่ามันหิวนิดนึงอะพี่
ดูไม่เก่งเลยอ่ะ
<laughs> ผมบอกว่าไม่ได้กินอย่างนี้มานานแล้วแล้วร้านพี่อร่อย
แซลมอน
อ่าฮะ
50ชิ้น
แต่ใช่ <laughs> ครับพี่เป้าโอเคใช่ไหม
โอเคแต่ว่ากินหมด
โอเค หมดนะผมว่ามันน่าจะหมดเดี๋ยวไม่หมดเดี๋ยวผมช่วยมันกิน
พี่เฮ้ย โอเคไหมพี่
มีซาซิมิอีกนะ ไม่ลืมใช่ไหม
อ๋อไม่ลืมครับไม่ลืมครับ
กินเร็วด้วย
อร่อยอะพี่ เดี๋ยวผมขอโทรศัพท์แป๊บนึงนะพี่
ครับ
แป๊บนึงนะครับพี่
ครับ พี่กินไปคำเดียว
ผมกินไปคำเดียวเองพี่ มันกินหมดเลยฮะ ครับผมพี่
นี่ซาซิมิ10ชิ้นนี่ก็แบบแล้วว่า
อ๋อ
50ชิ้น
วัตถุดิบพี่พอนะ
กูหนีอ่ะ
<laughs> หมดเอา
<laughs> ไป
โทษดีฮะ
ครับ
ยังไม่อิ่มเหรอพี่
ยังครับพี่
โอ้ย
เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งของได้ไหมครับพี่เอาอูนิก็ได้ครับเอาสัก6 คำก็ได้ครับ ลองไปดูเพื่อนพี่ติ๊กหน่อยไหมพี่ว่าเขาเป็นไงบ้าง
พี่
ทำไม่ทันแล้ว
มันหมดแล้วอ่ะ
นี่ผมเลขให้เขาอยู่
พี่ป๊อกครับขอแลมที่หนึ่งครับแล้วก็เอากะเพราวากิวครับแล้วก็เนื้ออาหารเต่าที่เป็นสเต็กครับสักที่หนึ่งครับ รบกวนครับพี่ ผมอยู่แถวนี้นะ ผมคงไม่เบื่อจริง
เร็วด้วยอ่ะ
อร่อยครับ
กินเร็วมากครับ
อร่อยฮะ หอมเลยฮะ อร่อยครับพี่มีตะกี้ปลาดิบผมกินเป็นจานๆผมยังไม่ได้กินปลาดิบอย่างอื่นเลยขอ เอาเป็นปลาดิบรวมได้ไหมสักที่หนึ่งปลาดิบอะไรเอารวมๆมาขอแบบ ใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็รวมแบบวันนี้มีอะไรสดก็เอานั้น
เป็นโบเอาแบบ นั่นแหละครับพี่เอางั้นสักที่หนึ่งดีครับพี่ผมอยากลองครับพี่ พูดแต่หอมจริงนะ
ครับพี่บ๊อบมีไหมครับ
นี่ครับ
โอเคเดี๋ยวไหนเดี๋ยวผมถ้าพีทกินไม่หมดเดี๋ยวผมช่วยก็ได้พี่ผมยังพอได้อยู่
ได้ครับ
โอ้นี่กินทั้งครอบครัวเลยนะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ เอาเลยครับพี่ติ๊กโอ้ยเอาเลยฮะ
โอเคลุย
หมดไหมครับ
โบหมดฮะ
หมดไหม
ต้องลองดูนะ
อ๋อต้องลองดูครับพี่โอ้
ต้องลองดู
พี่ผมสั่งเพิ่มได้ไหมพี่เอาข้าวปั้นหน้าอูนิครับพี่ เอา40 คำ
40 คำ
ครับ
เล่นจริงเลย
พอพูดเล่นครับ
พูดจริง
ล้อเล่นพี่ล้อ พี่ป๊อปพี่เล่นโซเชียลมีเดียบ้างไหมเล่นมือถือด
มีบ้างครับแต่ว่าไม่ค่อยเยอะ
ู ผมฝากไปดูรายการหนึ่งให้หน่อยได้ไหมพี่เขาเพิ่งเริ่มทำเขาไม่ค่อยดังหรอกพี่แต่ฝากตามดูหน่อยนะครับรายการใน YouTube Channel พีทอีทแหลกครับ
คืออะไร
ไปเลยว่า
คืออย่างนี้ ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ครับป๊อก
หนึ่งนะครับพี่
เรามีพวกคาเมราต่างๆมาซุกซ่อนอยู่ในร้านพี่นิดนึง
นี่ไงครับ
แต่ถ้าเกิด
นั่นเลย
<laughs> พี่อยากจะทำโทษพวกนี้พี่ก็ตามสบายนะครับผมไม่เกี่ยวนะเฮ้ยถ้างั้นโอเคเราขอตามตัวกลับก่อนนะ
ที่จริง ไม่ได้พี่ติ๊กอาหารทั้งหมดนี้มันเป็นของพี่ติ๊กเขาบอก
เดี๋ยวผมยังไม่เคลียร์เลยคือ
ผมยังไม่เคลียร์
มันเป็น channel คือพีทเนี่ยเขาเป็นนักกินพี่ป๊อกคือพีทเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศอังกฤษเลย
โดนเลย คือผมไม่ได้รู้เลยแค่ดูผมแค่ดูบอลอังกฤษไง
ก่อนอื่นผมต้องขอโทษพี่ด้วยนะครับ ครับพี่ป๊อกครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมแค่อยากจะรู้ว่าแบบแล้วพี่ป๊อกยังจะแบบเต็มที่อะไรอยู่ไหม
เฮ้ยแต่
คุณเก่งมาก
ครับ
ของพี่ป๊อกอร่อยด้วยต้องบอกก่อน
ครับ
นะไหนๆก็เฉลยมาแล้วผมอยากเห็นราคาจริงๆมันราคาเท่าไหร่เพราะอย่าลืมว่าร้านพี่ป๊อกไม่ใช่บุฟเฟ่
ครับ ครับ
เป็น à la carte ใช้ของดี
ผมดูวินก่อน
ได้พี่ มาแล้วมึงจะดูจริงเหรอ่ะ บอสจะดูจริงเหรอ ก็ให้ดูค่าเสียหายกันไปนี่จากปลายบิลนะฮะเขาไม่ได้แพงหรอกต้องยอมรับว่าสิ่งที่ผมกินไปเนี่ยเยอะ มากเอาไม่เป็นไรเอาอุตส่าห์มาแล้วตรงนี้ 90% นะพี่นะ ของผม
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวผม 10% นะ
ได้ครับเพราะว่าโดยจากการกินก็ต้องยอมแล้วก็อย่าลืมแวะมา Double Fish นะครับลอง search ดูอาหารญี่ปุ่นอร่อยด้วยแล้วของสดด้วย
พี่ป๊อกครับในตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับนี่
ก็ตอนนี้ร้านเราเพิ่งเปิดใหม่ครับถ้าใครอยากจะบอกว่ามีปิดกรุ๊ปมาสนุกสนานกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีดนตรีด้วยมีมายากลหรือว่าจะมาเป็น Family แล้วก็เราสามารถจัดที่ราคาพิเศษได้โดยที่แบบไม่ต้องเหมือนกับในเมนู
ไงก็ลองแวะมาฮะ Double Fish ลอง search ดูที่ Google Map ก็ได้นะฮะ
ครับผม
ขอโทษนะฮะที่วันนี้มีอะไรผิดพลาดพ่วงไปแล้วก็ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือว่ามีภาพที่ละเมิดตัวของพี่ป๊อกเอาไปผมขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> ผมแล้วอยากจะไปดูเทปที่ผมพาพี่ติ๊กไปกินเข้าไปดูที่เจ้าป่าเข้าเมืองช่องพี่ติ๊กด้วยที่ YouTube ของพี่ติ๊กนะครับเข้าไปดูแล้วไปกดติดตามพี่ติ๊กเยอะๆเลยในนั้นนะครับ
ฝากด้วยครับดีใจนะครับที่ได้เจอพีท
ผมก็ดีใจครับพี่ติ๊กดีใจมากๆที่พี่ติ๊กทำแบบนี้กับผม
ครับ
เอาไปก่อนวันนี้ไปก่อนนะฮะไปกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะพีทอีทแหลกทางช่อง YouTube Facebook Follow IG P__ _แหลกด้วยครับแล้วก็ติดตามช่องพี่ติ๊กด้วยฝาก Double Fish ด้วยขอบคุณมากนะฮะ รออะไรนะครับไปดีครับพี่